สวัสดียามเช้าค่ะ ตอนนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า นะคะ เวลาประมาณ หกโมงเช้าค่ะ พวกเรา Chi Channel นะคะ แล้วก็เด็กๆ ห้า ตัวตึง เราจะเดินทางไปงาน event meeting นะคะ ของคนตื่นเต็นท์ค่ะ ก็วันนี้เราจะไปที่แคมป์นภาดูดาวนะคะ ที่สวนผึ้งราชบุรีค่ะ ฝากติดตามรับชมด้วยนะคะ ว่าวันนี้จะสนุกสนานแค่ไหนและงานอีเวนต์จะมีกิจกรรมอะไรให้เด็กๆของพวกเราร่วมสนุกกันบ้างนะคะ แล้วค่ะ ทางเข้านภาดูดาวแคมป์นะคะ เป็นถนนเล็กๆนะคะ ก็ถนนก็ดูไม่ได้ลำบากมากนะคะ
คือรถล้างมาเลี่ยมเลยมาเลอะตรงนี้ มามอมที่นี่
<laughs> มอมที่นี่
พอไปถึงที่ปุ๊บมอมเลย
มอมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ต้องลงทะเบียนตรงไหนบ้างคะ
เดี๋ยวสิบสิบเอ็ดโมงค่อยลงทะเบียนครับ
อ๋อ
ตอนเนี้ย
แล้ว
หาที่จอดก่อนจะฝั่งนู้นก็ได้หรือว่าจะลงไปตรงนี้ก็ได้
อ่ะเอารถจอดได้เลยได้
โอเค
ได้
ขอบคุณครับ
แต่ถ้าไม่มั่นใจก็จอด
ขอบคุณ
แล้วเดิน
เดินดูก่อนลานมันสุดทางนี้สุดทางเนี้ยครับ
อ๋อ ได้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ มาถึงแล้วที่
เดี๋ยวช่วยกันกางเต็นท์ก็เสร็จแล้ว
นภาดูดาว
แล้วก็นอน
เตรียมตัว เตรียมตัวกางกางเต็นท์
บ๊ายบายกลับแล้วครับ
<laughs> ไปค่ะเดี๋ยวกางเต็นท์กัน ยังค่ะเพิ่งมา <laughs> ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สิบโมงครึ่งนะคะ คนก็มาจับจองพื้นที่แล้วก็กางเต็นท์ตั้งแคมป์กันเรียบร้อยเลย อ่าพ่อกุชชี่ชุดเลยแล้วเนี่ย ไปนอนคลุกฝุ่นเนี่ยว้ายฟอกพ่อดีกว่า <laughs> ดูชุดกุชชี่ดิ <laughs> เก็บไว้เป็นที่ระลึกเวลาเรามาดูนะ เราก็จะเห็นว่าสมัยนั้นเรากางเต็นท์กัน <laughs> มายืนถือเชือก <laughs> แม่เองค่ะ แม่เอง อันนี้ก็ช่วยกันกางเต็นท์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเต็นท์เสร็จแล้วถึงจะได้นั่งชิล ทำอะไรอยู่คะ
เมี่ยงคำ
อ๋อ เมี่ยงคำ
อร่อยสุดๆทำเองหมดเลยยกเว้นน้ำ
อะไรสุดๆโห น้ำน้ำตัวน้ำราดน้ำจิ้มกับมะพร้าวอ่ะ
แล้วก็มะพร้าว มะพร้าวนอกนั้นทำเองหมด
อือหือ สุดยอด น่าทานมาก เป็นไงบ้างคะ เหนื่อยไหม
ร้อน
ร้อน ใช่ เพราะว่าแดดมาทางฝั่งนี้ แต่ตรงข้างหลังรถเราร่ม
เรากลางเอานี่ฝั่งแดด
<laughs> จริงๆต้องเอาท้ายท้ายเข้านี่เนอะแล้วก็กางด้านข้างออนนิ่ง
ใช่ หันไหม หันใหม่ หรือ
นะเราต้องเอาแบบหน้าหรือหลังเข้าก็ได้
ตอนนี้ก็บ่ายสองครึ่งทำเสร็จก็สี่โมงเย็นล่มพอดี
อ่ะ <laughs> ไม่รู้จะรื้อทำไมใช่ไหม
เรามาถึงที่นี่ประมาณสักสิบโมงครับ แล้วก็ทำการกางเต็นท์จอดรถกางเต็นท์สองหลังครับ เป็นของคุณแม่ของน้องแอนพ่อคุณแม่นะครับ แล้วก็เป็นน้องอีกครอบครัวหนึ่งเรามากันสามครอบครัวครับ หกคนกับอีกห้าชีวิตตัวเล็กๆเด็กๆครับ ตอนนี้ก็เวลาอยู่ที่ สามโมงเย็นครับ เราก็พักผ่อนกันตามอัธยาศัยครับ กินนู่นกินนี่กันกินขนมกันนะครับ แล้วก็พักผ่อนรอช่วงเย็นๆแดดร่มๆ แล้วก็จะไปเดินเที่ยวแล้วก็ไป meeting กันครับ รู้สึกเขาจะ test เสียงและที่ลานส่วนกลางครับ บรรยากาศตอนนี้ก็อุ่นหนาฝาคั่งครับ เดี๋ยวผมให้ชม นี่ครับมาจอดกัน บริเวณนี้ที่ใกล้ๆผมนี่ก็เยอะแล้วนะครับ จอดกันเยอะเลย มีหลายเต็นท์แล้วก็ รถแคมป์ก็มีครับ rooftop ก็มีครับ ข้างบนนู้นบนเนินนะครับ ก็หลายเต็นท์เลยนะครับ กางเต็นท์กันเต็มไปหมดเลยไปบนเนินนู้นด้วยนะครับ รอบๆของนภาดูดาวแคมป์นะครับ บรรยากาศ ตอนนี้ หนาแน่นมากนะครับ ก็พาชมคร่าวๆก่อนนะครับ นะครับนี่ก็เป็นน้อง น้องคัพเค้ก คัพเค้ก คัพเค้ก คัพเค้กนี่ครับลานที่จะเป็นส่วนกลาง จัดกิจกรรม meeting อันนี้เขากำลัง test เสียง กันอยู่นะครับ เยอะมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งครับ จะเป็นรถแคมป์จอดกันเยอะมาก rooftop ก็เยอะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวมาถ่ายไลน์ไปมาถ่ายไลน์ให้แอนละ
กดราคากดราคา
คงไม่ได้ราคาหรอก
ไม่เป็นไรแค่ไหนแค่นั้น
เดี๋ยวให้ชาแนลพาไป เดินดูกลางน้ำหน่อยนะคะ ถ้าลงปล่อยนี่มันน่าจะ ชาแนลน่าจะ วิ่งหนีนะ น่าจะสำรวจบ้านเยอะ พ่อ ให้ชาแนลมาหา <laughs>
จะแนวจะลงน้ำไหม มาจะแนวนี่ เอาพี่ชี่ไปอยู่กับแม่พี่ชี่กลัวเขาเปียกอ่ะ
อ๋อเขา
เลยไม่ไม่กล้าให้ลง
อ๋อ
แนวนี่มา
<laughs>
กลัวเหรอลูก
กลัวน้ำ
กำลังมา
<laughs> กลัวน้ำ
ไม่หาพ่อละ
มันตัวเล็กมันเลยกลัวน้ำ
นี่มา เร็วนี่นะหาพ่อ ยืนแข็งเลยมานี่แล้ว เนี่ย
ไม่กล้าเดินเลยชาแนลไม่กล้าเดินเลยเหรอ โอ้ยเดินเดินแล้วเดินแล้วเดินละ
หาพ่อนี่
โอ้ยดู
เก่งโอ้ยเดินใน้น้ำเก่งอ่ะ
โอ ย
เอามาเร็วทางนี้ทางนี้
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวน้องตกใจอย่าน้องตกใจก็ใจเย็นเดี๋ยวน้องตกใจ
น้องเพิ่งเล่นน้ำครั้งแรก
เดี๋ยวน้องเป็นหอ
หูหลุด
โอเคนะเก็บไว้
คือไม่ได้ใส่กระเทียมนะ
อุ้ยมีหมาวิ่งมา
แล้ว แล้วพริกขี้หนู
อืม
ขอบคุณครับ
ไม่จริงๆต้องผัดใส่ถ้วย
อืมกุ้งแล้วเขาไปใหญ่
มันเราต้องใส่ถ้วยอ่ะ จะได้
เพราะกระดาษมันฉ่ำ ต้องเปลี่ยนใส่ถ้วยแล้ว
เดี๋ยวเราไปเดินเล่น ดูกิจกรรมกันนะคะ
อ่าไปข้างล่างเอง
<laughs>
จะเที่ยวกัน
สองแถวหน้าครับโทษฮัลโหลครับผม
มาแล้ว มาหาเพื่อนแล้วเพื่อนเยอะ
อ่า แค่แนวนี้ครับ พี่เข้าได้อีกเลยครับเข้าได้อีกเลยครับเรื่อยๆเลยครับ ใช่ครับแค่นี้ครับ ใช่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 
มีกระเป๋าแบรนด์เนมด้วย
เดี๋ยวตรงไหนผมผมพ่อผมเติมเองป้า
<laughs>
ช่วยเข้าเลยนิดนึงครับ เข้าได้เลยนะครับเข้าได้เลยนะครับ
โอ้ยตอนนี้เราก็อยู่ใน งานนะ ตอนนี้รวมพล น้องหมา น่ารักมากๆ เยอะมากๆ ดูโอ้ย สวยๆ น่ารักน่ารักนั้นเลยอ่ะ แต่นี่เหนียวมาก มีพวกเราตัวดูตัวเล็กไปเลยนะดูสิ <laughs>
กิจกรรมมาตรงนี้เลยนะคะชิวาว่าปอม
ใครอยากร่วมกิจกรรมเชิญเชิญทางนู้นเลยนะครับ
ชิสุได้เลยนะคะ พุดเดิ้ลอะไรได้หมดเลยนะคะ ไซส์เล็ก French Bulldog ขอรอบหน้านะคะ
ค่ะ เราก็จะเริ่มต้น เราจะปล่อยน้องจากทางด้านหน้านะคะ ไปหาคุณแม่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็
ใช่ค่ะ คนรอรับอยู่ฝั่งนู้น
เอ่อกรรมการมีกรรมการให้สักท่านไหมคะ
เตรียมตัว ระวัง ไป
ใครถึงก่อนคนแรกยกมือรอเลยค่ะ ของรางวัลค่ะ
ที่หนึ่งที่สองมาเลยค่ะ
มารอเลยนะคะ ที่สองก็ได้รางวัลนะคะ
หมดสิทธิ์แล้วหมดสิทธิ์แล้ว หมดรอบแล้วลูก
เดี๋ยวขอแบ่งเป็นสองรอบ รอบที่สองมีใครรออีกไหมคะ รอนานมากคอยไปก่อน
รอหนึ่ง แต่เราอ่ะ
อย่ามั่นใจขนาดนั้น
ไม่ได้ให้น้องคอยเฉยๆนะคะ เพราะเรามีขนมสนับสนุนจากโฮย่าเบเกอรี่
ขนม
ยืนฝั่งนี้ค่ะ
อ๋อขนม
อันเนี้ยไม่น่ารอดแล้ว
ไม่น่ารอดอะพ่อ
คุณพ่อเชิญยืนข้างหน้าห่วงค่ะ
อันนี้ไม่รอดแล้ว
เดี๋ยวเราต้องถอยอีก
ยืนเอ่อมาจะมาคุมน้องตรงห่วงหน่อยค่ะ
อ่า
ไม่
ไหนอาสาสมัคร
ไม่ไม่
คุมน้องตรงห่วงหน่อยค่ะ
ต้องเริ่มแล้วค่ะ น้องคอยนานแล้วค่ะใจใจเริ่มไม่ไหวแล้วค่ะ
เออ อ่ะอ่ะ นั่งนั่งลูก
นะคะ รอบแรก
คอยคอย
จากตรงนี้
อ่ารอบแรกก่อนเรายืนค่ะยืน ถ้าคุณพ่อคุณแม่ยืนแล้วเรานับสามสองหนึ่งแล้วน้องเดินออกมา ก็ถือว่าตกรอบไปเลยในรอบนี้ นี่คือครั้งแรก
มันน่าจะ
ครั้งที่หนึ่ง
ไหม
ยังไม่ให้ขนมค่ะ
งดให้ขนมก่อนนะคะ งดให้ขนมทุกทุกชนิดนะคะ โอเค
ดมหาขนม
โอเค
จะรอดไหมคะ
เราจะเริ่มแล้วนะคะ
ไม่น่ารอด
คุณพ่อคุณแม่ standby นะคะ standby เลยค่ะ อ่าพี่จริงนับห้า
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
คุณพ่อคุณแม่ถอยหนึ่งก้าวค่ะ
เท่ากับพี่เสื้อดำเลยค่ะ เท่ากับพี่เสื้อดำเลยนะคะ
ถอยถอยให้ให้เท่ากันเลยนะคะ
ถอยหน่อยนะคะ โอเค นับอีกห้าวินะคะ
ห้าอ่าไปแล้วหนึ่ง
นะคะ
ไปแล้วสอง
นะคะ
ห้า สี่ สาม สองหนึ่งคุณพ่อคุณแม่ถอยสองเก้าค่ะ
สองเก้าค่ะสองเก้า
แล้วเท่าเท่าเท่าพี่มดเลยนะคะ
เท่าพี่มดเสื้อดำเลยนะคะ
ขอในระนาบนะคะ อ่านับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งถอยสามเก้าค่ะ
ดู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 
เก่งว่ะพี่แจก แจกขนมเลยค่ะจากโฮย่านะคะ อันนี้เป็นอะไรนะคะ
เป็นโฮย่าค่ะ ขนม
ขนมอะไรเอ่ย เป็นปอดวัวไอ้ปอดหมูนะคะ ขนมเป็นปอดหมูนะคะ เราจะให้คนละชิ้น ให้ให้ให้คุณพ่อคุณแม่ถือค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่ถือเลย นะคะ ขยุบขยิบมันหน่อยดิพี่จิ๊กถุงอ่ะมันกระตุ้นนิดนึงได้ปะแบบกระจุบกระจุบ เอ๊ะอะไรนะ คุณพ่อมีอะไรนะ อ่า เอ่อ step ต่อไปนะคะ เราจะให้ถอยอีกหนึ่งก้าวค่ะ พี่ซานต้าไปหาป้าจิกจ้า ไปหาป้าจิกเลยจ้า ห้าอ่าสองเหลือสามนะคะ ถอยหนึ่งก้าวค่ะ เดนี่ไปแล้วจ้า เดนั่งที่นั่งได้ ไปแล้วอ้าวได้ที่หนึ่ง พี่แรกครับเก่งมาก
โอ้
สวัสดีค่ะ
เกือบเก่งมากเออโอ้โหเกือบแล้วเนี่ย
เกือบได้แล้ว
อุตส่าห์อดทนตั้งนาน
ติดตลกอ่ะ โอเค ค่ะ โอเค เราได้ที่หนึ่งนะคะน้องเก่งมาก เก่งมาก
น้ำลายไหลนะแต่ก็ไม่เดินนะ
เก่งมากโอเคค่ะเราขอที่หนึ่งที่สองนะคะรับรางวัลค่ะ
โอ้ยนี่ขนาดนั่งรอน้ำลายไหลนะ <laughs> อ้าวก็ยังไม่เดินนะโหเก่งอ่ะ
น้องมาเอารางวัลให้นะดี อ่าเชิญด้านหน้าเลยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวไปรับรางวัลหน่อยนะลูก ไอตัวเล็กเนี่ย
พี่จิ๊กรอแป๊บหนึ่งพี่จิ๊กรอแป๊บหนึ่ง ผิดด้าน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขึ้นร่วมสนุกเมื่อสักครู่ต่อแถวกันได้เลยนะคะ ขอเช็คก่อนนะคะสักครู่นะคะ
จะมานั่งนี่เหรอจะมานั่งนี่เหรอ โอ้โหเดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งตรงนี้ก่อนนะนั่งตรงนี้ก่อนเลย
มันมีแค่สัญลักษณ์จุดสีดำเท่านั้นครับที่จะได้เต็นท์อ่า ออกมาเลยครับ คนของอ๋อพี่มาทีหลังคนแรกได้ ดี โอ ดี ครับคนที่คนที่สองได้บันดอกส่วนคนที่เหลือไม่ต้องไม่ต้องเสียใจครับไม่ได้เต็นท์แต่พี่ได้ลานกลางเต็นท์ครับ
อ่าพร้อมกันเลยถ่ายรูปเลยสี่คน
ได้ไป ด่านช้างเยสแคมป์ หนูอย่าลืมไปเอาตรงนู้นเดี๋ยวดึก
บ่ได้ทำให้ข้าลืม
นี่หนู ผักไอ้นี่
ได้ไหม
ลีโอกำลังฟังเพลง
คนที่เป็นมิตรแท้
เพลินเลย
ขอเพียงแต่เขียนมา
มาครับมาครับ
อาจูน
อีกหนึ่งนาที
จูนหาพ่อดิ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในบรรยากาศ
อีกหนึ่งนาที
อาจูนมาดิ
ตอนกิจกรรมจับรางวัลนะคะ ตอนประมาณสองทุ่ม
อีกหนึ่งนาที
อาจูนหนาวไหมลูก
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจากกิจกรรมนี้นะคะ
สวยด้วยนะนั่งเลยนั่งเลย
นั่งเลย นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย <laughs> อ่าได้นั่งเลย
ไม่เห็นไม่เอาเก้าอี้มาก็
<laughs>
โอเคมาถ่ายรูปก่อน อ่ะใส่ใส่ก็ถ่ายรูปเลย ก็ขับเต็นท์นะครับ
จบแล้วการลุ้นรางวัลเดี๋ยวเรา
แคมป์ทาซานแพมิยาแคมป์วัน
กลับ ไปที่
เอ็นอาร์ เจ พีเอ็กซ์
แคมป์ของเรานอนพักผ่อนนั่งเล่นชิลๆกันดีกว่า
นะครับ ทีริเวอร์แคมปิ้ง ลบสติกเกอร์นะครับแล้วก็น็อตเวย์
แล้วก็เดี๋ยวพักผ่อนอาบน้ำนะคะ
เอาดอร์ ฟูแคมป์ครับโฮย่าเบเกอรี่คามเบสเวย์นะครับ
แล้วก็ นอนเดี๋ยวเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้านะคะ
A แคมป์ออกโตเบสแคมป์เราหมอลังส้มตาโต ของงามแคมป์นะครับเทนชีแคมป์นะครับแล้วก็
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ
อ่าซีฉีอะไรนะ
อืม
โอเค ต้องขอบคุณน้องๆวง
อ่า
E Major Band ด้วยแล้วก็ซีเมซ่านะครับ
ไปกลับเต็นท์ มีของรางวัลไปด้วย อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะ เช้านี้อากาศดีค่ะ เมื่อคืนก็อากาศเย็นนะ อากาศเย็นไม่ได้เปิดแอร์เลยค่ะ แค่ใช้พัดลม นะคะ แค่ใช้พัดลมเท่านั้นเอง ตอนนี้ก็เจ็ดโมง เจ็ดโมงครึ่งนะคะ อุ๊ย อุณหภูมิ ยี่สิบ องศานะคะ เจ็ดโมงครึ่ง ไม่ได้เปิดแอร์นอนเลย คือไม่ต้องเปิดเลยดีกว่า <laughs> แล้วตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งก็ยังอากาศเย็นอยู่นะคะ กว่าจะได้นอนนะ ก็ ตีหนึ่งครึ่งใช่ไหมคะ กุชชี่ กุชชี่ เออ กุชชี่ตัวเทา ดูหน้ากุชชี่สิ <laughs> ได้กลิ่นหอมๆ เหมือนมีคนแอบทำกับข้าว อ๋อ กินกับพ่อก็ได้ครับ ก็เนี่ย <laughs> มีพริก มีพริก <laughs> นั่นนะ <laughs>
อืมน่ากิน
ข้าวต้มเป็นไงคะป๊าป๊ายามเช้า
ข้าวต้มเครื่อง อร่อยฮะ
อร่อย
ได้อร่อยเนี่ยอร่อย
อืม
<laughs> ตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งแล้วนะคะ เด็กๆเราก็ เริ่มจะชินกับการมาเที่ยวตั้งแคมป์แล้วนะลูก เพลินไหม โอ้ยขี้เกียจขี้เกียจพอชวนไปขี้เกียจ ตอนนี้ทุกคนก็เริ่มเริ่มเก็บของแล้วนะคะ เพราะว่าเริ่มสายละ สิบโมงนะคะ แดดเริ่มมา เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ เก็บเสร็จนะ แล้วก็กะว่าจะไปเดินเล่น ตลาดโอ๊ะป่อยนะคะ ที่อยู่ด้านข้าง เคยพากันไปแล้วเนาะในในคลิปก่อนหน้านะคะ ก็ตลาดโอ๊ะป่อยก็น่ารักดี มีอาหารของทานเยอะแยะเลย แล้วก็ ป้ากลับมาแล้วก็เอกแล้วก็น้องสองนะคะ ยังไม่เคยไปด้วย เดี๋ยวพาไปเดินเล่นด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็เก็บของเสร็จแล้วนะคะ เราก็เตรียมตัว
จ้า
จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ไป คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ไปโอ้ปล่อย